ไม่ต้องมีเพื่อนเยอะ แค่มีไม่กี่คนที่รักกันจริงก็พอ ในยุคที่โซเชียลมีเดียเข้ามามีบทบาทในชีวิตอย่างมาก จำนวนเพื่อน ผู้ติดตาม และยอดไลค์กลายเป็นมาตรวัดความนิยมและคุณค่าทางสังคม ทำให้หลายคนเชื่อว่าการมีเพื่อนเยอะๆ การเป็นที่รู้จักในวงกว้าง คือหนทางสู่ความสุขและความสมบูรณ์ในชีวิต เราจึงพยายามขยายวงสังคม ทำความรู้จักคนใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง และพยายามรักษาความสัมพันธ์กับคนจำนวนมาก แม้บางครั้งจะต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยล้า การสวมหน้ากาก หรือความสัมพันธ์ที่ผิวเผิน แต่เมื่อเราก้าวผ่านช่วงเวลาของชีวิตที่แสวงหาการยอมรับจากภายนอก เรามักจะพบกับความจริงที่ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ปริมาณของมิตรภาพ แต่อยู่ที่คุณภาพของความสัมพันธ์เหล่านั้น การมีเพื่อนมากมายแต่ไร้ซึ่งความผูกพันที่ลึกซึ้ง อาจไม่ต่างอะไรกับการมีความรู้สึกโดดเดี่ยวท่ามกลางผู้คนมากมาย บทความนี้จะเจาะลึกถึงคุณค่าที่แท้จริงของการมีเพื่อนไม่กี่คนที่รักกันจริง ชี้ให้เห็นว่าทำไมความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและจริงใจจึงสำคัญกว่าจำนวนเพื่อน และเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสุข ความมั่นคงทางอารมณ์ และชีวิตที่เติมเต็มอย่างยั่งยืน กับดักของเพื่อนเยอะ ปริมาณที่บั่นทอนคุณภาพ การมีเพื่อนเยอะ หรือการพยายามเป็นที่รู้จักของคนจำนวนมาก อาจดูน่าดึงดูด แต่ก็มีกับดักที่ซ่อนอยู่ ความสัมพันธ์ที่ผิวเผิน เมื่อเรามีเพื่อนจำนวนมาก เรามักจะไม่มีเวลาหรือพลังงานเพียงพอที่จะลงทุนในแต่ละความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้ง ทำให้มิตรภาพเหล่านั้นเป็นเพียงการรู้จักผิวเผิน ไม่ได้มีการเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่แท้จริง ความเหนื่อยล้าทางสังคม การรักษาสัมพันธ์กับคนจำนวนมาก ต้องใช้พลังงานอย่างมหาศาล ทั้งการต้องคอยปรับตัว การรักษาภาพลักษณ์ หรือการเข้าร่วมกิจกรรมที่ไม่ใช่ตัวตน ทำให้เกิดความเหนื่อยล้าทางอารมณ์และจิตใจ ความไม่จริงใจและการสวมหน้ากาก ในวงสังคมที่กว้างขึ้น เราอาจรู้สึกกดดันที่จะต้องเป็นคนที่ทุกคนพอใจ ทำให้ต้องสวมหน้ากาก ไม่กล้าเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง เพราะกลัวว่าจะไม่ได้รับการยอมรับ ความรู้สึกโดดเดี่ยวท่ามกลางผู้คน แม้จะอยู่ท่ามกลางเพื่อนมากมาย แต่หากไม่มีใครที่เราสามารถเปิดใจได้อย่างแท้จริง หรือไม่มีใครที่เข้าใจเราอย่างลึกซึ้ง ก็อาจนำไปสู่ความรู้สึกโดดเดี่ยวภายใน การขาดพื้นที่ปลอดภัย เมื่อไม่มีเพื่อนที่ไว้ใจได้มากพอ เราอาจขาดพื้นที่ปลอดภัยที่จะแสดงความเปราะบาง ขอคำปรึกษา หรือระบายความทุกข์ใจ ทำให้ต้องเก็บกดความรู้สึกไว้ภายใน คุณค่าของเพื่อนไม่กี่คนที่รักกันจริง คุณภาพที่สร้างความสุข ตรงกันข้ามกับจำนวน เพื่อนไม่กี่คนที่รักกันจริง มอบคุณค่าและประโยชน์ที่ลึกซึ้งและมากมายกว่า พื้นที่ทางอารมณ์ที่ปลอดภัย การยอมรับอย่างไม่มีเงื่อนไข เพื่อนแท้คือคนที่ยอมรับเราในแบบที่เราเป็น ไม่ว่าเราจะมีข้อบกพร่องใด ๆ ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อพวกเขา ความรู้สึกปลอดภัย เราสามารถเปิดเผยความอ่อนแอ ความกลัว ความเศร้า หรือแม้กระทั่งความผิดพลาด โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน ถูกตำหนิ หรือถูกทรยศ การปลดปล่อยตัวตน คุณสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างอิสระ ไม่ต้องสวมหน้ากาก ไม่ต้องแกล้งทำให้จิตใจเป็นอิสระและผ่อนคลาย ความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งและมีความหมาย ความเข้าใจที่แท้จริง เพื่อนแท้คือคนที่เข้าใจความคิด ความรู้สึก และประสบการณ์ของเราอย่างลึกซึ้ง บางครั้งไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากมาย พวกเขาก็เข้าใจ การสนับสนุนที่แท้จริง พวกเขาจะอยู่เคียงข้างคุณในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องดีหรือร้าย พร้อมที่จะให้กำลังใจ ให้คำปรึกษา หรือยื่นมือเข้าช่วย การเติบโตร่วมกัน เพื่อนแท้คือคนที่ส่งเสริมให้คุณเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด สนับสนุนให้คุณเรียนรู้ เติบโต และทำตามความฝัน ความมั่นคงทางอารมณ์ หลักยึดในยามวิกฤต เมื่อชีวิตเผชิญกับความท้าทาย เพื่อนแท้คือผู้ที่อยู่เคียงข้าง ช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ ลดความเครียดและความวิตกกังวล การได้ระบายความรู้สึก หรือขอคำปรึกษาจากเพื่อนที่ไว้ใจ ช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลได้อย่างมาก เพิ่มความเชื่อมั่นในตนเอง การได้รับการยอมรับและความรักจากเพื่อนแท้ ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในตนเอง และทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ความสุขที่ยั่งยืน ความสุขที่เกิดจากความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและจริงใจ เป็นความสุขที่มั่นคง ยั่งยืน และเติมเต็มจิตใจมากกว่าความสุขฉาบฉวย ประสบการณ์ร่วมกันที่มีคุณค่า การได้สร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกัน การผจญภัย หรือการผ่านอุปสรรคไปด้วยกัน สร้างคุณค่าและความผูกพันที่เงินทองซื้อไม่ได้ เส้นทางสู่การสร้างและรักษาเพื่อนไม่กี่คนที่รักกันจริง การสร้างมิตรภาพที่ลึกซึ้ง ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่ต้องอาศัยการลงทุนในเวลา ความใส่ใจ และความจริงใจ
หนึ่ง. เลือกคบอย่างมีคุณภาพ quality over quantity ทบทวนวงสังคม ลองพิจารณาว่าในชีวิตคุณมีใครบ้างที่คุณรู้สึกสบายใจที่จะเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ ใครคือคนที่อยู่เคียงข้างคุณเสมอ ให้เวลากับเพื่อนสนิทและครอบครัวอย่างสม่ำเสมอ แทนที่จะกระจายเวลาไปให้คนจำนวนมาก เรียนรู้ที่จะปล่อยวางความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เติมเต็ม ไม่จำเป็นต้องรักษาความสัมพันธ์กับทุกคนที่รู้จัก หากความสัมพันธ์นั้นไม่ได้สร้างคุณค่า หรือทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า สอง. ลงทุนในความสัมพันธ์ด้วยความจริงใจ Invest with authenticity เป็นผู้ฟังที่ดี รับฟังเพื่อนอย่างตั้งใจ แสดงความเห็นอกเห็นใจ และไม่ตัดสิน เปิดเผยตัวเองอย่างแท้จริง กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึก ความคิด และความเปราะบางของตัวเองให้เพื่อนสนิทได้รู้ เพื่อสร้างความไว้วางใจที่ลึกซึ้ง แสดงความชื่นชมและขอบคุณ บอกเพื่อนบ่อยๆว่า คุณเห็นคุณค่าในตัวพวกเขา และขอบคุณสำหรับการมีอยู่ของพวกเขา เป็นคนที่ไม่ต้องเกรงใจกันในบางเรื่อง ความสัมพันธ์ที่แท้จริง คือการที่เราสามารถพูดคุยกันได้อย่างตรงไปตรงมา ไม่ต้องเกรงใจในบางเรื่อง เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่แท้จริง สาม. อยู่เคียงข้างในยามยาก Be there through thick and thin ให้การสนับสนุนเมื่อเพื่อนเผชิญปัญหา จงอยู่เคียงข้าง ให้กำลังใจ และยื่นมือเข้าช่วยเท่าที่คุณทำได้ เฉลิมฉลองความสำเร็จ ยินดีกับความสำเร็จของเพื่อนอย่างแท้จริง และร่วมเฉลิมฉลองกับพวกเขา ให้พื้นที่ บางครั้ง การอยู่เคียงข้างอาจหมายถึงการให้พื้นที่ส่วนตัว หรือการอยู่เงียบๆด้วยกัน สี่. พัฒนาทักษะการสื่อสาร Develop communication skills สื่อสารอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมา กล้าที่จะพูดคุยเรื่องที่จริงจัง ความรู้สึก หรือความขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์ เรียนรู้ที่จะขอโทษและให้อภัย ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนต้องผ่านการให้อภัยและการเรียนรู้จากความผิดพลาด ห้า. ให้พื้นที่แก่กันและกัน Give each other space เคารพความแตกต่าง เข้าใจว่าทุกคนมีชีวิตส่วนตัว มีเป้าหมายที่แตกต่างกัน และมีขอบเขตส่วนบุคคล ไม่ยึดติด การเป็นเพื่อนที่ดีคือการปล่อยให้อีกฝ่ายได้เติบโตในเส้นทางของตัวเอง โดยไม่พยายามควบคุมหรือยึดติด หก. เป็นเพื่อนในแบบที่คุณอยากมี Be the friend you want to have เริ่มต้นจากตัวเอง หากคุณอยากมีเพื่อนที่จริงใจ ซื่อสัตย์ และเข้าใจ ก็จงเป็นคนคนนั้นก่อน ส่งพลังงานบวก ความสัมพันธ์ที่ดี เริ่มต้นจากการส่งพลังงานบวกและความเมตตาให้กัน บทสรุป ความสุขที่แท้จริง จากมิตรภาพที่จริงใจ ในโลกที่ความสัมพันธ์ถูกวัดด้วยตัวเลขและยอดไลค์ง่ายขึ้นกว่าเดิมมากแล้ว การหันกลับมาให้คุณค่ากับมิตรภาพที่แท้จริง ที่ไม่จำเป็นต้องมีจำนวนมาก แต่เปี่ยมด้วยคุณภาพ คือสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างความสุขและความมั่นคงในชีวิต การมีเพื่อนไม่กี่คนที่รักกันจริง เข้าใจกันอย่างลึกซึ้ง ยอมรับกันอย่างไม่มีเงื่อนไข และพร้อมจะอยู่เคียงข้างกันในทุกสถานการณ์ คือสมบัติล้ำค่าที่เงินทองไม่สามารถซื้อได้ และเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งในการเผชิญหน้ากับความท้าทายของชีวิต จงลงทุนในความสัมพันธ์ที่เติมเต็มจิตวิญญาณของคุณอย่างแท้จริง อย่าปล่อยให้ตัวเองต้องเหนื่อยล้าจากการวิ่งไล่ตามปริมาณเพื่อนที่ไร้ซึ่งความหมาย เพราะเมื่อคุณมีเพื่อนแท้ที่รักกันจริง แม้เพียงไม่กี่คน นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ชีวิตของคุณเปี่ยมด้วยความสุข ความอบอุ่น และความสงบภายในอย่างยั่งยืน คุณพร้อมแล้วหรือยัง ที่จะให้คุณค่ากับคุณภาพของมิตรภาพ เหนือกว่าปริมาณแล้วหรือยัง